สวัสดีครับพบกับผมพจน์ลายเซ็นชีวิตดีดีลายเซ็นต้องดีครับ ครับในคลิปของลายเซ็นในคลิปนี้ จะเป็นประเด็นของ ลายเซ็น ที่มีพลังสนับสนุน ก็คงมี เพื่อนๆสมาชิกบางท่านแหละครับที่อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะ ไม่ค่อยมีอะไรมาเกื้อกูลไม่ค่อยมีพลังสนับสนุน หรือบางทีรู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกเอ๊ะ ทำอะไรก็ ไม่ค่อยมีคนจะ เห็นด้วย หรือทำงานไป ก็ไม่ค่อยได้รับโอกาส อย่างนี้แล้ว ผมเชื่อเหลือเกินว่าท่านขาด แรงผลักดัน อย่างที่เคยเรียนมาเมื่อบางคลิปแล้วครับว่า คนทำงานเนี่ยมันต้องเจอแน่ๆก็คือต้องมีเพื่อนๆแหละครับ เพื่อนที่ทำงานด้วยกันอาจจะเป็นกลุ่มงานเดียวกันอาจจะเป็นกลุ่มที่แตกต่าง หรืออยู่คนละฝ่ายคนละส่วน การทำงานมันต้องมีความสัมพันธ์กันแหละครับ เราจะเอากลุ่มของเรากลุ่มเดียว มันก็ได้แค่กลุ่มเดียว แต่ถ้าเราทำงานแล้วเรามี คอนเน็ก มีการติดต่อมีการสื่อสารข้ามกลุ่ม ก็เป็นโอกาสดีแล้วครับ ที่จะทำให้ท่านนั้นมีพลังสนับสนุน และสามารถที่จะประสานงาน อำนวยความสะดวก หรือมีข้อมูลที่จะแชร์กัน แต่ในเรื่องของลายเซ็นล่ะครับ ลายเซ็นที่ท่านขาดพลังบางครั้งท่าน อาจจะมีลายเซ็นที่ มีตัวตามแล้ว ไม่สวยงามนัก หรือตัวตามเอง ก็ค่อนข้างไม่ สนับสนุนซึ่งกันและกัน อาจจะเซ็นสวนทางกัน อาจจะเซ็น วกวน สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ มันจะเป็นปัญหาในการทำงานของท่านว่าท่านจะขาดพลังสนับสนุน และแน่นอนครับ ท่านจะต้อง ให้เจ้านายเห็นหัวแล้วครับ เพราะคนที่สนับสนุนใกล้ตัวท่านก็คือเพื่อน คนที่สนับสนุนสูงสุดก็คือหัวหน้าท่านละครับ งั้นท่านจะต้องทำงานจะต้องมีความขยันอดทน และมุ่งมั่นและทำงานให้เสร็จตามเงื่อนไขของเวลาก็ดี หรืองานออกมามีประสิทธิภาพ แต่ท่านใช้ การขับเคลื่อนโดยมาดูรูปแบบของลายเซ็น แล้วท่านตั้งใจทำงานให้ดีแล้วครับ มันจะเป็นพลังเสริมให้ท่านประสบความสำเร็จ งั้นลายเซ็นที่ผมจะยกตัวอย่างนะครับ มันจะมีจุดอ่อนจุดแข็งอย่างไรเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ท่านได้ชมนะครับว่า ลายเซ็นที่ ทำงานแล้วรู้สึก มันเหนื่อยแล้วครับ แล้วก็มีอุปสรรคอยู่ตลอด ลายเซ็นที่ มีตัวตามแล้ววกวนอยู่ อย่างนี้แล้วท่านจะมีอุปสรรคในการทำงานแล้วครับ เพราะว่าท่านไม่สามารถที่จะสื่อสารกับ เพื่อนร่วมงานได้เป็นอย่างดี หรือเพื่อนก็ไม่ค่อยสนับสนุนท่านเท่าที่ควรแล้วครับ หรืออีกแบบหนึ่งยิ่งอันตรายครับ อีกแบบหนึ่งก็คือ ตัวอักษรตามเนี่ย เข้าไปพัน กับอักษรนำ ถ้าว่าไปแล้วมันก็เหมือนจะคนถูกกลั่นแกล้งถูกแทงหลัง ถูกอิจฉาริษยา อย่างนี้ครับ ทำให้ท่านทำงานแล้วเหน็ดเหนื่อยครับ แล้วก็รู้สึกเบื่อ กับการทำงานร่วมกันกับเพื่อนๆ ทำให้ไม่สนิทใจแล้วครับ แล้วทำงานต้องระแวดระวังกันอยู่ตลอด หาความสุขไม่ได้ครับ ละสายตาก็ไม่ได้ จะลาจะไปอะไรก็เป็นห่วง กลัวเพื่อนจะแทงหลังอยู่เรื่อย หรือจะอิจฉาอยู่ตลอด งั้นท่านที่มีลายเซ็นแบบนี้ท่านต้องแก้ไขแล้วครับ ลายเซ็นของท่านไม่มีพลังสนับสนุนแน่นอนครับ ส่วนลายเซ็นที่ อาจจะบอกว่านายไม่เห็นหัว จริงๆก็มีหัวของตัวอักษรอาจจะมีหลายรูปแบบครับอาจจะเป็นหัวกลม หรือหัวที่เป็นปาก ถ้าเช่นกอไก่นะครับ กอไก่เนี่ยเขาจะไม่มีหัวกลม แต่กอไก่ต้องใช้ปาก งั้นตรงปากกอไก่ก็มีความสำคัญ ถ้าท่านใดรู้สึกไม่ดี ลองมาปรับกอไก่ดู ให้มีปาก แต่ถ้า ที่เราเซ็นอยู่แล้วไม่มีปัญหาไม่ต้องไปแก้ไข นะครับ ส่วนหัวของตัวอักษร อย่างทอทหารเนี่ยแหละครับ ถ้าท่านเซ็นแบบนี้ก็คือมีหัว ท่านเซ็นแบบนี้คือไม่มีหัว เห็นนะฮะ มันก็ไปเข้าข่ายอย่างที่ผมว่าล่ะครับ นายไม่เห็นหัว เราก็ลองปรับอักษรนำดูนะครับ ให้มีหัว แต่ระมัดระวังนิดนึง ถ้าหัวโตแบบนี้เหนื่อยครับ งั้นหัวก็ต้องมีขนาดที่เหมาะสม นะครับแบบนี้แหละครับ หัวจะมีขนาดที่เหมาะสม งั้นท่านสมาชิกลอง ตรวจสอบ อักษรนำของท่านดูนะครับว่า อักษรนำของท่านนั้น มันจะมีผลอย่างไร แต่ที่ผมบอกว่าพลังของตัวตามเนี่ยเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างแรกไปคือ ถ้าตัวตามมันพันกันเนี่ย ท่านจะมีอุปสรรค แต่ถ้ากรณี ที่จะเป็นข้อดีกับตัวท่าน ขอให้ตัวตามนั้นไหลไปด้วยกันนะครับ เซ็นแล้วอย่าวนกลับมาครับ ไม่งั้นจะมาทิ่มแทงก็ดี มันจะกลายเป็นดื้อรั้นไปก็ดี มันจะเป็นกลายเป็นความขัดแย้งไปก็ได้ครับ นั้นตัวตามต้องไหลไป ท่านจะเกิดพลังสนับสนุนในการเซ็นชื่อแล้วครับ งั้นตัวอย่างในคลิปของลายเซ็น กรณีของคนที่อยู่ในวัยทำงาน เราเองคงต้องการแล้วครับ ให้มีพลังขับเคลื่อน และท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับต้องยอมรับว่าการทำอะไรคนเดียวแล้วสำเร็จเนี่ย มันหายากหรอกครับ แต่ถ้าทำงานแล้วมันจะต้องมีทีมงานมีเพื่อนร่วมงานอันนั้นสำคัญครับ คนเดียวจะทำให้สำเร็จเพื่อตัวคนเดียวหรือทำงานให้องค์กรสำเร็จเพราะคนคนเดียว ไม่มีทางครับ ต้องมีอะไรสนับสนุนไม่มากก็น้อย หรืออย่างน้อย พลังขับเคลื่อนมันจะขับเคลื่อนได้ดีและชัดเจนและเป็นประโยชน์ต่อสังคมจริงๆก็ต้องเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจกัน งั้นคนใกล้ตัวคือเพื่อนครับ คนที่จะผลักดันสูงสุดก็คือหัวหน้า หรือเจ้านายล่ะครับ งั้นท่านจะต้อง มีลายเซ็นที่ดี มีลายเซ็นที่พร้อมจะทำงาน อย่างนี้แล้วพลังสนับสนุนของท่านจะเกิดแล้วครับ แต่ก่อนที่ท่านจะ ต้องการให้เขามาสนับสนุนท่าน ท่านต้องมีใจสนับสนุนเพื่อนของท่านด้วยนะครับ เพื่อเป็นการเสริมซึ่งกันและกันล่ะครับ นี่คือสิ่งที่การทำงานของท่านจะมีความสุขและยั่งยืนล่ะครับ นะครับงั้นในคลิปของลายเซ็นในคลิปนี้ ในประเด็นของเรื่อง ลายเซ็นจะเสริม และสนับสนุน ทั้งในการทำงานหรือไปสู่เป้าหมายนะครับ ก็คงจะมีสาระเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกับผมได้ใหม่นะครับพจน์ลายเซ็นชีวิตดีดี ลายเซ็นต้องดีครับสวัสดีครับ